เคยสงสัยกันไหมครับว่าเทคนิคลับที่เราใช้สปริงเกอร์ในการทำให้ผลไม้ใหญ่ๆแบบหลายๆสปริงเกอร์นี้นะครับสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันนะครับทุกคน เอาล่ะก็ต้องกราบสวัสดีกับคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox Map ปลูกผักกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดลองนะครับทุกคน จะเป็นการทดลองก็คือว่าเราจะใช้สปริงเกอร์นะครับในการทำให้ผลไม้มันใหญ่ได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีผลไม้ขนาดใหญ่อยู่ก็เป็น Moon Melon เนาะทุกคน เพราะว่า Moon Melon เนี่ยมันใช้กับสปริงเกอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กับ Moon Melon แหละ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขาย Moon Melon ก่อนนะครับว่าไอ้ที่ผมทำให้มันใหญ่ไปเนี่ยนะครับ มันได้ลูกละเท่าไหร่เนาะ เริ่มจากเอา Favorite Tool นะครับมาเอาออกกันเลยนะครับทุกคนทีละลูกเนาะ แง้มออกทีละลูกไป อื้อลูกนี้เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสองกิโลนะ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับ ต่อมาลูกนี้ สี่สิบห้า นะ โอ้โห ก็ใช้ได้อยู่ ก็น้ำหนักก็น่าจะประมาณ สี่สิบ กิโลขึ้นครับ เอ้ย อันนี้อะไรถั่ว <laughs> หยิบมาผิดไปโถเอ้ย อ่ะโอเค อันนี้เท่าไหร่ สามสิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปกันเลยนะครับ ลูกต่อไปมาดิ ลูกต่อไปว่าไง เก็บยากเก็บเย็น อื้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบเอ็ด โล ต่อไป เป็นกิโลเนี่ย ต่อไปเป็น ยี่สิบเก้า นะ เอ้ย ทำไมเริ่มเล็กลงเรื่อยๆ <laughs> เริ่มเล็กลงเรื่อยๆ สูตรนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้เป็น สี่สิบ กิโลนะครับ แล้วก็ลูกต่อไปน่าจะเป็นลูกสุดท้ายเราเก็บเนาะ ก็ลูกนี้ให้เท่าไหร่ สามสิบเก้า นะครับทุกคน ก็น้อยลงเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูราคากันแต่ละลูกนะว่าจะได้เท่าไหร่นะ เริ่มจากลูกแรกเลยนะ สี่สิบเจ็ด กิโลนะ เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเลยเหรอเว้ย ลูกเดียวให้ดีขนาดนี้เหรอ แต่มันติดสีทองด้วย โอ้โห หนึ่งพันสามร้อย นะครับ โอ้โห อันนี้ สามสิบเก้า เนาะ เล็กที่สุดได้เท่าไหร่เนี่ย เก้าร้อย กว่าล้านเลยนะครับ ลูกหนึ่งก็ เอา เอา ยังมีเล็กกว่านี้อีกนะ เป็น ยี่สิบเก้า กิโลเนาะ ยี่สิบเก้า กิโลน้อยกว่านะครับ นี่ หกร้อย ได้ไหม ห้าร้อย กว่าล้านนะทุกคน โอ้โห ก็คุ้มเลยนะ เดี๋ยวผมขายไปเลยแล้วกันนะ จะได้เร็วๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเซตต่อไปกันดีกว่านะ ว่าแต่ละลูกจะราคาเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน อ่ะ เปิดมาก่อน สาม ลูก เด็ดมา แล้วก็เปิดใหม่ เพราะว่ามันบั๊กนะทุกคน มันกว้างเกินจนมันมองไม่เห็นว่าลูกไหนเป็นลูกไหนนะครับ ไปทู ไปทู เต็มยัง เต็มแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาต่อ ลูกนี้ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็ตกลูกละประมาณเกือบพันล้านเนาะ สบายๆนะ อันนี้ ยี่สิบ ไอ้ สามสิบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เอ่อ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ถึงพันล้านทุกลูกเลย <laughs> ไม่ถึงพันล้านสักลูกเลยนะครับ เซตนี้ก็น่าจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวขายไปเลยแล้วกัน อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บเซตต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคน ติดผลิตไปแล้ว โอเค แล้วเก็บเลยน่าจะเหลือสองลูกสุดท้ายนะครับ ก็ลูกนี้โอเค เราเก็บเลยครับ สำหรับเทคนิคนี้เนี่ยนะครับ มันก็ต้องใช้ Master Sprinkler นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะทุกคน อุ้ย ลูกนี้ สี่สิบห้า เลยเหรอ พันสามไหม พันสามร้อยล้านนะครับทุกคนโอ้โหลูกหนึ่งคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับถ้าเกิดใครมี Moon Melon ก็อย่าเอาไปทำเอ้ยไม่ใช่อย่าไปทำอย่าลืมเอาไปทำนะทุกคน <laughs> อย่าเอาไปทำทำไมล่ะเทคนิคดีๆแบบนี้ใครมีก็ต้องแจกจ่ายกันไปนะทุกคน โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้าย Moon Melon มาไว้ตรงฝั่งริมสุดของสวนแล้วนะครับมันจะได้ดูแบบไม่ค่อยรกเท่าไหร่เนาะเวลาที่เราทำลูกออกมานะอุ้ยแต่ออกมาสองลูกเป็นสีทองเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับเราก็ต้องรอไอ้พวกนี้เนี่ยให้มันออกมาให้หมดก่อนนะครับทุกคนหลังจากที่มันออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเราค่อยทำเทคนิค sprinkler method กันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับลูกมันเป็นลูกที่เล็กมาอยู่แล้วเห็นไหมนะครับเพราะว่าขั้วมันเป็นขั้วออกมาแล้วเนาะก็คือการที่เราจะวางสปริงเกอร์ให้คุ้มเนี่ยนะครับก็คือการวางไปแล้วนะครับแล้วก็เก็บทั้งหมดนะไอ้ลูกถัดไปที่จะออกมาหลังจากที่เราเก็บไปทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือลูกที่ติดผลของ Master Sprinkler หรือสปริงเกอร์ที่เราวางไปนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ Moon Melon ของเราก็พร้อมที่จะเก็บเป็นที่เรียบร้อยทุกลูกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการวางสปริงเกอร์นะครับทุกคนแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้คิดมาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราจะวางสปริงเกอร์ทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ Master ไปเลยนะครับทุกคนเอาให้มันแบบสุดๆเลยดีกว่านะครับจะทีแรกกะว่าจะไม่ใช้นะแต่ตอนนี้เรามี Master Sprinkler แล้วก็ใช้ใช้ไปเถอะนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาพวกต้นแพงๆมาวางด้วยนะครับ โอเคทั้งหมดนี้ก็คือพวกที่เราจะทำให้มันติดผลของ Master Sprinkler เนาะแล้วก็สูตรในการทำนะครับก็อย่างที่บอกไปก็ต้องรอให้มันโตก่อนทั้งหมดนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็โตหมดแล้วนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะทำการเก็บเนี่ยเราต้องวาง Master Sprinkler แล้วก็สปริงเกอร์ทั้งหมดที่เราจะวางลงไปก่อนนะครับทุกคนซึ่งเราจะใช้ทั้งหมดก็คือ Master Sprinkler หนึ่งอันนะครับ Godly Sprinkler สองอันนะครับ Advanced Sprinkler สามอันนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Basic Sprinkler สี่อันนะทุกคนซึ่งเราก็จะวางตรงนี้เลยนะครับให้มันโดนทั้งหมดเลยนะทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็พอเราวางเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ Harvest Tool วันนี้นะครับในการเก็บผลไม้พวกต้นใหญ่ๆต้นนี้นะเพราะว่าผมไม่สามารถกระโดดเก็บได้ทั้งหมดในเวลาแบบแป๊บเดียวนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมจะใช้อันนี้เก็บเลยนะครับแล้วก็เราจะใช้มือเก็บอันนี้เนาะทุกคนเพราะว่ามันเก็บได้ง่ายนั่นเองครับหลังจากที่เราวางสปริงเกอร์เสร็จแล้วนะครับให้เรากดออกเกมทันทีนะครับทุกคนเพื่อรออีกสามสิบนาทีแล้วค่อยกลับเข้ามาเหตุผลที่เราต้องรอก็เพราะว่าหลังจากที่เราออกไปแล้วสามสิบนาทีนะครับทุกคนมันจะมีสถานะหน้าจอสีขาวขึ้นมานะครับทุกคนซึ่งไอ้สถานะหน้าจอสีขาวเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากจะออกก็สามารถที่จะมากดที่ป้ายตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากจะเสียตังค์เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ออกไปแล้วก็ไปหาอะไรทำรอสักสามสิบนาทีแล้วค่อยกลับมาดูกันก็ได้นะครับทุกคนโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้บอกวิธีการทำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากลง Master Sprinkler ไปก่อนเลยหนึ่งอัน Godly หนึ่ง สองนะครับ Advanced หนึ่ง สอง สาม นะครับแล้วก็ Basic หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโอเคแล้วก็ Harvest Tool นะครับเก็บมา เก็บมา เก็บมา เก็บให้หมด ยังหมดยังมะม่วงเก็บไปได้เก็บเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เราเก็บ Moon Mango ให้หมด เร็วๆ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเวลา Master Sprinkler เรา โอเค หลังจากที่เราเก็บทั้งหมดแล้วก็ทำการออกเกมได้เลย แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันอีก สามสิบ นาทีข้างหน้านะครับทุกคน
Two thousand years later.
โอเค หลังจากที่เราออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วเรามาดูกันนะครับว่าพอผ่านสถานะสีขาวหรือว่า Go All ไปแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคน อืม เออ สีขาวขึ้นมา แล้วลูก โอ้โห ใหญ่ไหม ถือว่าใหญ่ไหม <laughs> ดูไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่ไหม <laughs> อย่างนี้เรียกไม่ค่อยจะใหญ่ได้ไหม แล้วมะม่วงอะ มะม่วงมีไหมมะม่วง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ดอก ดอกนี้ใหญ่เฮ้ย ดอกนี้ใหญ่นะ ดอกนี้ใหญ่นะ เดี๋ยวผมรอเก็บไว้ทองนะ ดอกนี้ก็พอได้นะทุกคน อืม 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 แล้วดอกทานตะวันว่าไง ดูเหมือนทานตะวันเราจะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะ สูตรนี้ถือว่าใช้ได้นะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครมีสปริงเกอร์เยอะๆก็สามารถที่จะเอามาใช้กันได้นะครับ แล้วก็โอ้โหในลูกโคตรใหญ่เลยนะ แต่ว่ามันก็ยังพอมีลูกเล็กๆอยู่คุณเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้เป็นลูกเล็กๆนะครับทุกคน มันก็ไม่ได้ใหญ่ทุกลูกเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเรียกได้ไม่เต็มปากว่าใช้งานได้ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ดีเช่นกันนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะมีมูนเมลอนขนาดใหญ่ยักษ์ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะเจ้าดอกทานตะวันดอกนี้นะ เพราะว่าผมยังไม่เคยมีใหญ่ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวผมลองหาดอกทานตะวันมาถือเทียบดีกว่าว่าดอกมันจะใหญ่ขนาดนี้ไหม นี่นะครับทุกคนคุณเห็นไหม นี่อันนี้คือดอกทานตะวันน้ำหนัก สิบห้า กิโลนะครับ น้ำหนักขนาดปกติเนาะ แต่อันนี้นี่โอ้โหค่อนข้างใหญ่ขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยย้ายน้องมาไว้ตรงนี้นะ มาไว้ตรงข้างหน้าเนาะ น้องจะได้ไม่มาขวางกับมูนเมลอนของเราเนาะทุกคน แต่ว่าที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือมะม่วง หนึ่งพัน ล้านของเรานะครับ ไม่เอาอะไรเลย <laughs> ไม่ออกสักลูกเลยเหรอ เงียบเกินวะโธ่อะไรเนี่ย หรือว่าเราอาจจะต้องใช้รอบที่สองไหม เดี๋ยวผมรออีกรอบนึงเผื่อดูมูนเมลอนออกมานะทุกคน ก็ได้ก็ได้ก็ได้โธ่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาหมิ่นมูนแมงโก้เกินไปนะทุกคน มีแต่คนบอกว่าโหดแต่ผมด่ากากมาทุกคลิปเลย <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำการออกอีกสักทีนึงแล้วกัน แล้วก็ให้มันติดสถานะ Go All ก่อนนะครับทุกคน แล้วเราก็ค่อยมาดูว่ามูนแมงโก้ของพวกเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าที่สำคัญก็คือดอกนี้ที่ผมค่อนข้างโอเคกับดอก Moon Blossom แล้วเพราะว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคน ถ้าเทียบกับขนาดปกติเนาะ แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะถ้าเกิดเราใช้ Master Sprinkler แล้วมันจะได้ขนาดนี้ไหม แต่ว่าก็ถือว่าได้ใหญ่มาก็ถือว่าโอเคแล้วกัน <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเราทำการออกอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับทุกคน
Two thousand years later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบครึ่งชั่วโมงไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้น Moon Mango ของพวกเราจะเป็นไงนะครับ Moon Melon เราไม่สนใจแล้ว <laughs> เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า ไอ้ตัวนี้ทีเด็ด อื้อ ว่าไง โอ้โห Moon Melon ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน ถือว่าใหญ่อยู่นะ ถือว่าใหญ่อยู่นะ แต่ เฮ้อ <laughs> ลูกเนี้ยนะ ฮัลโหล หรือว่ามันแอบวะ มันซ่อนหรือเปล่า <laughs> มันอาจจะซ่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองย้ายไปไหม เออ เดี๋ยวผมลองย้ายดูดีกว่าเนาะเอาละถึงเวลาแห่งความจริง มาดูกันซิว่าลูก Moon Mango ของเรามันจะใหญ่ขนาดไหน ผมย้ายมาตรงนี้แล้วกันนะ อื้อ ดูดิ <laughs> ออกมากี่ ออกมากี่ลูก โอ้โห ลูกนี้ดิ อื้อหือ ไม่รู้จะเล็กไปไหนนะ แล้วลูกตรงกลางนี่ใหญ่ไหม ผมว่ามันก็ไม่ค่อยใหญ่นะ คุณแมงโก้ ลูกไม่ออกเลย ของไปไหน โอ้โห นี่เราต้องทิ้งเนี่ยทั้งวันเลยไหมถึงจะออกลูกมาให้เราเนี่ย แม่ง ดูดิ โอ้โห ไอเนี่ยที่น้องๆเขาบอกว่าโหดอ่ะ ใช่ไหม ไอ้ลูกพันเนี้ยเหรอ <laughs> เดี๋ยวซูมดิ เนี่ยอะ ซูมให้เต็มที่แล้วนะน้องๆ เนี่ยได้ประมาณนี้ <laughs> ไอ้ลูกพันเนี้ยเหรอที่น้องๆบอกว่าโหดอ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ย ต้นอะไรวะเนี่ย แม่ง จะบอกสวยก็ไม่ได้นะ ต้นของผมมันใหญ่นะ คือจริงๆผมอยากได้ Moon Mango แบบต้นน้อยๆเนาะ สูงก็ประมาณนี้ก็ได้นะ สูงประมาณนี้ แล้วก็แบบลูกออกมาถี่ๆหลายๆลูกใกล้ๆกันก็ได้เนาะ ไม่ต้องจำเป็นต้องออกลูกใหญ่ก็ได้ เอาแบบให้มันไม่กินที่เยอะ อันนี้มันแบบต้นก็ใหญ่นะครับ แต่ว่าลูกที่ออกมานี่แบบ อื้อหือ เหลือจะเชื่อ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูของจริงของเราดีกว่า นี่นะครับ Moon Melon นะครับทุกคน นี่ของแท้ของพวกเราเลยนะครับ ก็ออกลูกมาทับๆกันมาเลยนะครับทุกคน ถือว่าผมว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าเทียบกับลูก สี่สิบ โลที่เราเคยมีหรือเปล่า ทิ้งไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ถือไว้เทียบนะทุกคน แต่ว่าคิดว่าตรงตรงลูกแถวๆนี้เนาะที่ใหญ่ที่สุดนะฝั่งนี้นะ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ สำหรับตรงนี้ผมคิดว่าก็น่าจะได้ประมาณสัก สองหมื่น ล้านไป ตีกลมๆนะทุกคน เอ่อ แล้วก็อาจจะต้องวาง Lightning Rod เนาะ แต่ว่า Lightning Rod ตรงนี้ยังมีค้างอยู่ ตัดทิ้งดีไหม กูเลยต้องสองทีเสียดายว่ะ <laughs> หาต้นอะไรมาลงแทนดีกว่า หรือว่าเราจะทำสูตรอันนี้ดี สูตร Celestial Berry ใหญ่ เอาไว้สอน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ง่าย ง่ายกว่านี้อีกนะครับ Master Sprinkler ไม่ต้องใช้นะ ใช้แค่ Godly นะทุกคน อ่า แล้วก็ผมอยากจะเปิดไข่เนาะ ไข่เปิดได้ยัง โอ้ย หนึ่งชั่วโมงเลย <laughs> ก็ผมก็กำลังหาเต่านะครับ ตอนนี้เต่ามันก็ทำบั๊กสปริงเกอร์แบบ Infinity เวลาได้อยู่นะตอน ตอนนี้ แต่ว่าผมเปิดมาประมาณ ห้าสิบ กว่าใบได้แล้วมั้ง Legendary เนี่ย ได้แต่ลิงกับ เอ่อ ลิงกับวัวนะครับทุกคน ตัวอื่นไม่ได้เลยจริงๆนะ โอ้โห เสียดายจริงๆนะไข่ Legendary เรา คือผมเล็งเต่ามาตั้งนานแล้วอยากได้สักห้าตัวนะครับ เอามาทำ Master Sprinkler แบบ ยี่สิบ นาทีนะทุกคน แต่แบบตอนนี้มันบั๊กนะครับทุกคน มันสามารถที่จะถอดเข้าใส่ออกเต่าไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เวลามันทับ stack ขึ้นไปเรื่อยๆได้นะทุกคน คือถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างคุณก็ทำไปเลยนะครับทุกคน ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ ยอมเสียเวลาเพื่อให้ Master Sprinkler อยู่ได้นานเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะทุกคน อ่ะสำหรับเราในวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับสูตร Master Sprinkler ใช่ไหม สูตร Sprinkler แบบดิจิตอลน่ะ <laughs> หลอกหลอกแบบหลายอันจัดเลยครับ ใส่ไปหลายอันจัดจนมันไม่รู้ว่าจะติดอันไหนดีนะครับ จนลูกใหญ่ขึ้นมาได้ขนาดนี้นะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยลองแบบที่เป็น Master Sprinkler อันเดียวเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Master Sprinkler อันเดียวจะทำให้มันใหญ่ขนาดนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่เราติด Favorite Tool ให้หมดนะ ทำให้มันไม่สามารถเก็บได้เนาะ แล้วก็ใส่ Lightning Rod ไปก็สามารถที่จะทำให้ตรงกองนี้เนี่ยนะครับ กลายเป็น สองหมื่น ล้านที่ผมได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ มันมี Moon Melon อยู่แค่ห้าต้นเนาะทุกคน คือผมใช้เท่านี้แหละ ห้าต้นนี่แหละ <laughs> ถ้าเกิดติดเยอะกว่านี้คือมันจะรกมากๆ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะ มันไม่สวยนะทุกคน เวลานี่เดี๋ยวผมเวลาขายเสร็จอันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำให้ต้นมันเป็นต้นเล็กเนาะ ให้ให้ลูกมันเป็นลูกเล็ก แล้วก็ค่อยเอาไปเก็บไว้ให้มันแบบเก็บง่ายๆหน่อยนะครับ เหมือนลูกเนี่ยใน Celestial Berry เนี่ย ขยันใหญ่เหลือเกิน <laughs> ไม่มีสปริงเกอร์เลยแต่ลูกใหญ่เหลือจะเชื่อจริงๆเลยนะครับ แต่ว่าไอ้พี่โหดของเรานะไอ้ไอ้หนึ่งพันล้านนี่แบบอื้อหือ โอ้เสียดาย <laughs> เสียดายตังค์ <laughs> โอ้น้องๆบอกโหดจังเลยโอ้ยบอกบอกพี่ครับพี่ครับของผมนี่ติดแค่โกกับ Frozen แต่ลูกละสามพันล้านนะโอ้โหน้องดูของพี่ดิเนี่ยแม่ง <laughs> ลูกนี้เท่ากับก้อนขี้แมวนะน้องเผลอๆนี่ขี้แมวจะเบ่งออกมาใหญ่กว่าอีกนะดูทุเรียนเรานี่ใหญ่กว่าเยอะเลย <laughs> แต่ว่ามูนเมลอนของเรานี่แบบทับทับ
ทับทับพ่อมึงตาย
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับทุกคนก็ขอบคุณนะครับ